ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผมอยู่กับ eFootball ของ พี ซี นะฮะ ภาพก็จะคมชัดกว่า mobile นะ คลิปนี้มันทำอะไรมารีวิวเสื้อนะครับผม มารีวิวเสื้อแข่งนะที่เพิ่งได้มาแล้วยังไม่ได้รับ ไปรับก่อนละกันนะฮะ โอเค ได้มาแล้วนะเป็นชุดของ eFootball นะ ตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เลย มันก็จะดูแบบยังไงล่ะ มันก็สวยนะ แต่มัน มันก็สวยเอาจริง แต่มันแค่ไม่มีสโมสรอะมันไม่มีตาสโมสร มันไม่มีสปอนเซอร์อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแค่ eFootball แล้วก็ตรงอกมันคือตัว E อะง่ายๆนะครับผม นะชุด eFootball นะโอเค แต่มันมันก็สวยนะ มา ชุดนี้จัดลงสนามจะเป็นยังไงนะครับผม ชุดนี้จัดลงสนามจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวนะ นักเตะที่คู่ควรกับชุด ก็มีแค่พวกนี้แหละนะครับผม ก็มีแค่พวกนี้แหละนะโอเค จัดลงสนามนะครับผม เล่นอีเวนต์ดีกว่า เอาอันที่ง่ายๆอ่ะนะครับผม โชว์เสื้อไม่โชว์ skill เน้นโชว์เสื้อไม่เน้นโชว์ skill legend อ่ะยากไป เอาง่ายสุดเลยแล้วกัน นี่แล้วกัน ง่ายสุดเลยจบๆนะครับผม โชว์เสื้อไม่โชว์ skill อะ โอเคนะครับผม โชว์เสื้อไม่โชว์ skill กับทีมกับทีมเรดบูลแต่เสื้อ eFootball นะฮะ โอเค โอเค นะฮะ เปลี่ยนเสื้อตรงไหนวะเนี่ย อันนี้เปลี่ยนเสื้อได้ไหม สนามเปลี่ยนไม่ได้ เออ เปลี่ยนสนามได้ปะวะ ไม่ได้วะ แม่งเอ้ย อันนี้อะไรวะ gameplay นะ ต้อง next ไปก่อน ต้อง next ไปก่อน นี่ไง เปลี่ยนเสื้ออยู่นี่ นี่ไง เสื้อ eFootball อยู่นี่ นะฮะ แล้วถ้าฝั่งนี้ล่ะ เอาเสื้อขาววะ เสื้อขาวดีกว่าวะ เห็นนะ โอเค เสื้อ eFootball มาแล้วนะครับผม นะครับผม มีอะไรตรงไหนต้องแต่งอีกไหมนะ อันนี้คือ อ๋อ จัดทีมความฟิตไม่จัดนะครับผม โชว์เสื้อไม่โชว์ skill นะ โอเค โอเค cutscene ดูสักหน่อยละกันนะ เสื้อข้างนอกเป็นเรดบูลนะครับผม เสื้อคลุมอะแต่ข้างในเป็น eFootball นะเฮ้ย ฝั่งนี้เจียมว่ะ นะ ฝั่งนี้เจียมว่ะ ทีมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค นะเสื้อ eFootball กูเมื่อไหร่จะได้เจอวะเนี่ย เฮ้ย นะมันก็ยัง ใส่เสื้อคลุม
It is that time again.
สีขาวอยู่นะยังไม่ถอดไงก็
The artists dust off their tools, prepare a new canvas,
คือต้องเดินลงสนามก่อนไง ก็ดูภาพไป ก่อนแล้วกันนะ
all in the hope that they will produce a masterpiece over the coming months.
ครับผมคนนี้ใคร นะคนนี้ ใคร นะฮะ
It is, of course, the much expected, much anticipated day
โอเค เรดบูนะครับผม
of opening fixtures in Ligue one.
นะจริงคือมาลองเสื้อนะ นะมาลองเสื้อนำทัพโดยเลีโอเนลเมสซี่นะครับผมแต่เมสซี่ใส่น่าจะเข้าอยู่นะ โอเคมีฉาก
So what a stage for the players to take to here ahead of
เจ๋มๆถ้า mobile มีอย่างนี้นะบอกเลยว่า โอ้โหความจุเกมน่าจะ
such an important game.
หลาย กิกอะเพิ่มมาอีกหลายกิกอะถ้ามีฉากพวกนี้นะเพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดนะ นะฮะแต่ผมว่ามันน่าจะไม่มีหรอกมัน มันมองว่ามันแบบ มันไม่ใช่เรื่องไง <laughs> จริงๆมันไม่ใช่เรื่องโอเค สวยนะดูดิ เสื้อสวยนะ มันอาจจะแสบตาหน่อยแหละนะครับผมนะแต่ ความเป็น eFootball นะนะ มีเสื้อ เฉพาะนะครับ
So Ligue one is back with us again to much fanfare.
ผม มีเสื้อเฉพาะโอเคเทสเตเกน
And my first question to you, Jim,
ใส่เสื้อ เรด บูเออมันต้องอย่างนี้ดูว่าเออว่ะมันไม่มีเสื้อโกนี่หว่า
what are we to expect from this new season? I'm actually really looking forward to seeing how the up-and-coming teams fare, Peter.
มันไม่มี เสื้อ โกนี่หว่า นะโอ เค
Uh, France are very much the team on the international scene, and you do wonder what sort of talents are going to emerge from
สามประสาน สามประสาน สำรองก็จะประมาณนี้ นะฮะ สำรองก็จะประมาณ นี้
their domestic academies.
จะไม่กดจะไม่กดข้ามแล้วกันนะ
There are a few players I'm already looking out for.
จะดูไป เรื่อยๆนี่แหละ เรื่อยๆนะครับผมโอเคแต่ชอบไอ้ฉากไอ้เปิดตัวอย่างนี้นะคือเหมือนชีวิตจริงอะที่แบบเดินมาแล้วก็ไขว้หลังอะไรเงี้ยมันดูเจ๋งดีนะโจนาธานเดวิดนะครับผมโอเค โอเคทีมลีกเอิงนั่นแหละ นะทีมลีกเอิงนั่นแหละเรดบูแผนไหน สี่หนึ่งอะไรวะน่ะแผนมั่วชิบหายเลยวะ นะแผนมั่วชิบหายเลยโอเคนะเรดบูเรดบูนะครับผมนี่ฟันเดอร์ฟาสนะฮะเสื้อสวยเอาจริงเสื้อสวยนะแต่สีเหลือง อืมถ้าระหว่างสีเหลืองกับสีสีชมพูเหรอ ว่าสีชมพูโอเคกว่านะ นะ สีชมพูโอเคกว่าสีเหลืองมัน มันดูแบบ
So it's away we go then.
original เกินไป นะโอเคมาสักหน่อยแล้วกันสักสองสามประตูแล้วกัน
Coman.
นะระดับความยากคือง่ายสุดนะฮะ
Bouts of passing here, really easy on the eye.
ง่ายสุดง่าย สุด แทงไป ลูกนี้สวยๆโมเรโนชนเสาเข้าไปเลยนะครับผม
Great hit!
โอเค
Well, once more, it's him.
สัก สามสี่ประตูแล้วกัน
And we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
นะ นะฮะโอเคเรียบร้อย หนึ่งศูนย์นะครับผมหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ข้ามไป
And that is about as cool as they come.
พอแล้ว ไฮไลท์ไม่ดู นะครับผมโชว์เสื้อฮะมารีวิวเสื้อครับผม
He picked his spot expertly. Well, entry via the post is at the widest possible point, which means a keeper
นะความสวยก็ โอเค นะแต่ มันก็จะแสบตานะเสื้อพวก เนี้ย มันสีมัน สีมันแบบแจ๊ดมากอะแบบ
is well and truly beat.
คือมันมี สีชมพู กับสีฟ้าอย่างเดียวที่ตัดมันก็เลยดูแบบ
So we have our breakthrough. Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
แค่สีน้ำเงินมันก็แสบตาแล้ว นะจริง
That's what he's made to do.
แต่สีเหลืองแสบตากว่านะเริ่มผาดเริ่มผาดขอยิงเลยไม่เข้าครับผม
Oh, the ball's come loose here.
โกมองอะ
Oh, that is us!
โกมอง ปั่นไม่เข้าโอ้โห
It's bounced out!
อันนี้คือง่ายสุดเลยเนี่ยยิงไม่
And another crack at goal.
เข้าเนี่ย เกิน ไปนะครับ
It's been a high-tempo start.
ผม
Oh, look, I don't know what Sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
เกินไป นะ ลูกเปิดเหรอ ลูกเปิดเหรอ สั้นๆได้ไหม สั้นๆได้ไหม วิ่งมาแล้วใครไม่รู้ สั้นๆโอ้โห
They've played it short.
จ่ายไม่แม่นด้วย นะ มามา เอาจริงมันไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลย เนี่ย
Lille can start a counter here.
ไม่ได้ง่ายเหมือน mobile mobile ง่ายกว่าโอ้โหเลอะแล้วเลอะเทอะแล้ว
And the chances keep on coming.
ใจออกเลยเลอะเทอะ แล้ว นะ
They're awarded another corner.
ไม่ใจ ออกเฉยเลย
Have their second corner now.
ออกแล้วออก แล้ว ส่งเข้ามาเลยฮะ ติดติด ไล่บอลไล่บอล
Lille can counter promptly here.
ไล่เบียบอลกลับมา โอเค จ่ายมาโกมองครับผมโกมอง
Coman.
ฝากเลมพาดเลมพาดเลมพาดจะยิงไกลก็ยิงไม่ได้
Lampard. Nice control.
นะเลมพาดอยากยิงไกลดูสักครั้งไม่ไม่ไกลว่ะ
Had it!
ผมกดผิดอ่ะผมก็ไม่ผิด นะ
And the keeper passes the test.
แม่ นะโม เอ
Well, you can't ask for much more than that.
ของพี ซี
A difficult moment he simply had to deal with.
ไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่ได้เข้าเลย มากกว่านะครับผม ขนาดมีเวนแจกทองช่วงนั้นก็ไม่ได้เข้า นะฮะ
Gently done.
รู้สึกว่าเข้ามาก็ไม่ได้เข้ามาทำไมนะครับผม
Van der Vaart.
มันเน้นภาพสวยมัน
Van der Vaart puts his foot on the gas.
gameplay มัน สู้ คือมันมันสู้ mobile ได้แต่
Picked out brilliant.
ไม่ค่อยคุ้นกับ mobile เรียบร้อยนะครับผม
And Messi! No mistake!
เลียวเนลเมสซี่ใส่เข้าไปฮะลูก นี้โอเค
Hot knife through butter. They have done it again.
นะ เมสซี่ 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 เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อย
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
นี่ นี่ นี่ส่งจุ๊บไปหนึ่งที นะโอ เค
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
ก็ประมาณนี้สำหรับชุดแข่งนะ ครับผมมันก็ คือสีมันเด่นนะ
It screamed goal all the way.
นะ อย่างเดียวเลย คือสีเด่นลายลายสวยไหมก็สวยนะแต่สี เด็กค่อนข้างเด่น
So that's two now without reply.
ค่อนข้างเสียบตา นะค่อนข้างเสียบ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
ตา <laughs> เหลืองไม่ผ่านเลยนะ นะ โอเค อยากยิง ไกลสักตุ้มหนึ่งเลย นะแลมพาร์ดยิงไกลสักตุ้มหนึ่งโอ้โห นะผมเล่นไม่เป็นหรือว่า เอ ไอ มันเก่งวะเนี่ย
Now the breakaway.
แย่ง บอลได้ง่ายก็จริงแต่
Muscular approach does pay off here.
เวลาเลี้ยงเนี่ยโหยากมากเลยว่ะนะถ้าเป็น mobile นี่คือคือคือไม่ต้องทำอะไรแล้ววิ่งตรงๆอ่ะนะอันนี้คือยากอยู่นะ พีซี
Una.
เล่นยากกว่า mobile เยอะนะครับผม มา
Lille couldn't do a whole lot with it there.
ได้บอลแล้ว แลม พาร์ดขึ้นหน้า
They could do with more sharpness in their passing.
ฝาก เตะบอลยาวเห็นไหมมันไม่ได้ง่ายเลยนะเอา จริง
He's felt that, hasn't he?
มันไม่ได้ง่ายเลยนะ นะ
That's good play.
มา ให้แลมพาร์ดแลมพาร์ดมันไม่
It's Lampard.
กดอะคือ
He's gone for goal!
ยิงไกลมันไม่โดน ว่ะ
No, he's missed it.
ปุ่มไหน วะ
Lampard knew immediately he didn't catch that to his liking, and his face was a, a picture of dissatisfaction.
ผมต้องลองปุ่มอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โห นะ แม่ ยิงไกลปุ่มไหนยิงไกลแบบเต็มแรงอ่ะ
Oh, they could be caught out here.
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
Backward it goes.
ปุ่มล่างไม่ใช่ปุ่มบน นะ
Shot could be on.
มาให้ใครไม่รู้เลมพาร์ดอยู่นี่
Lampard.
ลูกนี้ต้องได้อือหือ
Well, he had a really good run at goal there, but the defence just weren't going to let him past.
นะจะ ได้ยิงอยู่แล้ว นะ อยาก ยิงไกลสักลูกหนึ่ง โอเคได้บอลแล้วฟาร์ดฟาร์ดนะ มา ไป ไป
Gerard Moreno.
เราก็มา จ่ายไม่พ้น มันจะยากไปไหนวะเนี่ย นะ โอเคแลมพาร์ดได้บอลนะ
Lampard.
คืน
Gerard Moreno.
มาให้ฝั่ง นี้
Played out to the right.
มาให้แลมพาร์ดแลมพาร์ด เมสซี่ยิงเต็มข้อไม่เข้า
Opts to play it. And the shots!
ครับผม
It's loose and there's a race for the ball.
นะมาเริ่ม จับจุดได้แล้วเต็มข้อไปเดียวไม่เข้าโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผม
For a moment, time stood still.
สำหรับรีวิวเสื้อแข่ง
Really was just waiting to pounce on any slip-up, and he was gifted a chance.
นะของ ฟรีจากโคนามิที่ได้ จากอีเวนต์ก็ถือว่า สวยใช้ได้นะครับผมก็ถือว่าสวยใช้ได้นะเดี๋ยวนะถ้าเราจะ replay เนี่ย เราจะรีตรงไหน อันนี้คือใครสเตเกนเหรอสเตเกนนะครับผมสเตเกนนะสเตเกน มันซูมขึ้นซูมลงไงวะเนี่ย โอเคมาละ นะ อันนี้ลำพาดนะครับผม ลำพาดฮะ ลำพาดลำพาด ลำพาด อือหือคือมันโยกอันนี้ไม่ได้ปะ ยกขึ้นบนอะนะ มันยกขึ้นบนไม่ได้ โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผม ประมาณนี้ละกัน นะ ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวนะ ผมก็อยากรู้ไง อือหือซูม ซูม ซูมมันไหนซูมมันนี้เหรอ ซูมซูม ซูมยังไงวะอันนี้คือซูมแล้วเหรอเนี่ย นะ อันนี้คือรูเบนดิอาร์ต เลมพาร์ด โมเรโนเดมเบเล่โกมอง ฟาร์ฟาร์ด อืมเออแต่เสือแต่เสื้อสวยนะไอชุดคอคอสูงๆอย่างเงี้ยคอเต่าเลยคอเต่าวะนะฮะเสื้อโอเคนะ โอเค นะฮะโอเค ปึ๊บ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  เล่นอะไร เล่นอะไรอ่านี่ไงผมเจอแล้วแม่กว่าจะหาเจอนะครับผม แม่ แม่ ฟาร์ฟาร์นี่ไง เมสซี่อยู่นี่นะครับผมนี่ นะฮะอยู่นี่เจอสักทีนะครับผมผมก็ว่าอยู่กดยังไง อันนี้ซูมเข้าซูมออกโอ้โห กว่าจะเจอฮะ ฟาร์ฟาร์นะครับผม เมสซี่ครับผม เมสซี่เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่เมสซี่ โอเค โกโกฝั่งนู้น ฟาร์ฟาร์ โกมอง เดม เลมพาร์ดโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับรีวิวเสื้อ eFootball นะฮะก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับผมมีเบอร์เป็นเป็นสีเหลืองนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.